สวัสดีครับ Master Certified Used Car นะครับ วันนี้ก็มีรถเข้าใหม่มาแนะนำนะครับ เป็น TOYOTA SIENTA นะครับ คันนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า วี นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด ก็คันนี้เพิ่งเข้ามาจอดใหม่เลยนะครับ ได้เป็นสีส้มนะครับ สลับกับสีดำนะครับ สภาพสวยมากนะครับ คันนี้สภาพเงางามอย่างที่เห็นกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาดูตัวรถนะครับ แล้วก็สภาพรอบคันนะครับ มาเริ่มดูกันที่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ คันนี้นะครับโคมไฟหน้านะครับเป็นโปรเจคเตอร์นะครับโคมไฟใสสวยมากนะครับ มีไฟตัดหมอกติดมาด้วยนะครับ ล้อแม็กนะครับนี่เป็นล้อแม็กแบบใหม่แล้วนะครับ ของเดิมติดจากโรงงานมาเลย คันนี้เป็นตัวท็อปนะครับ รุ่น หนึ่งจุดห้า วี นะครับผม กระจกข้างนะครับ ก็มีไฟเลี้ยวติดมาด้วย สภาพดีมากนะครับ โดยรวมรถทั้งคันนะครับ ทั้งภายนอกภายในสวยแล้วก็สะอาดมากๆนะครับคันนี้ ตัวรถเงามากนะครับ ด้านหลังนะครับโคมไฟทั้งสองข้างเนี่ยสวยสภาพใหม่เลยนะครับ โลโก้มีติดมาครบเลยนะครับ ตัวโครเมียมนะครับที่คาดระหว่างกลางนะครับ ก็ยังดูสภาพใหม่อยู่เลยนะครับคันนี้ รถปี สิบเจ็ด นะครับ คันนี้สภาพสวยมาก มาดูกันที่ด้านหน้ากันบ้างนะครับ ด้านหน้านะครับ เปิดมานะครับคันนี้เป็นภายในสีดำนะครับ เป็นทูโทนสลับกับสีส้มนะครับ คันนี้ก็เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ มีลำโพงที่ประตูด้วยนะครับผม ด้านใน เป็นประตูข้างไฟฟ้านะครับ ปุ่มพุชสตาร์ทแล้วนะครับคันนี้ ตัวพวงมาลัยนะครับ ก็เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะครับ ก็ควบคุมเครื่องเสียงได้นะครับ คันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นสองพัน
พี่อู๋ถ่ายเสร็จยังพี่มาด้า
กว่ากิโลเท่านั้นเอง นะครับ
มาด้าถ่ายเสร็จยัง
สภาพสวยมากนะครับ จอเป็นระบบแบบทัชสกรีนนะครับ
อ๋อเดี๋ยวผมถ่ายคันนี้เสร็จเดี๋ยวผมตามไป
มีกล้องถอยด้วยนะครับคันนี้ เบาะด้านหน้านะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ สภาพใหม่ดูดีมากๆนะครับ ตัวเบาะไม่ล้มไม่ทรุดตัวนะครับ เป็นเบาะสีดำสลับกับสีส้มนะครับ เดินตะเข็บด้ายสีส้มด้วยนะครับ ก็สวยนะครับ สภาพเบาะด้านหลังเนี่ยนะครับ ยังดูใหม่อยู่เลยนะครับ ตัวเบาะสวยมากนะครับ ไม่ช้ำไม่ขาดเลยนะครับ มาดูเบาะแถวสามกันบ้างนะครับ เบาะแถวสามนะครับ ก็ นะครับ พับ กันมาให้ดูนะครับ คันนี้ ด้านในเบาะแถวสามสภาพดูดีมากนะครับ สภาพสวยจริงๆนะครับ ลูกค้าท่านใดที่หาอยู่นะครับ คันนี้อย่าพลาดนะครับ กับราคา ห้าแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ได้เป็นตัว หนึ่งจุดห้า วี นะครับ เลขไมล์เพียง เก้าหมื่นสองพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ รถของเราเป็นโชว์รูมมาตรฐานนะครับ มีการตรวจเช็คมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ รับประกันเลขไมล์แท้นะครับ ไม่มีชนหนักจมน้ำแน่นอนนะครับ ก็สำหรับลูกค้านะครับที่จัดไฟแนนซ์นะครับ เครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ตามเบอร์โทรด้านล่างเลยครับ